นะอยากมีเงินใช้เดือนละ สี่หมื่น บาทครับนะผมต้องใช้เงินซื้อหุ้น SCB สักเท่าไหร่ step ที่หนึ่งค่ะคำนวณที่เงินที่คุณต้องใช้ทั้งปีนะคะ สี่หมื่น ต่อเดือนนะคะคูณ สิบสอง เดือนต่อปีเนาะดังนั้นคุณต้องมีเงินแถวแถวสี่แสนแปดหมื่น บาทอันนี้คือเงินสดปันผลที่คุณอยากได้นะ SCB บอกว่าอะไร SCB บอกว่าปันผลแปด แปดบาทสี่สิบสี่ ตังค์นะ step ที่สองค่ะเราจะเอาเงินปันผลต่อหุ้นที่ได้รับเนี่ยมาหักภาษีหักหน้าที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ออกก่อนนะคะเพราะว่ากระแสเงินสดที่เขาจะโอนเข้าบัญชีให้กับคุณจริงๆอ่ะนะมันจะไม่ได้โอนแปดบาทสี่สิบสี่นะมันจะโอนแปดบาทสี่สิบสี่ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะสรรพากรจะหักเงินเด็ดเงินคุณไปก่อนเลยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อ่ะอ่ะ แปดจุดสี่สี่ คูณจุดเก้าอ่ะคูณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดจุดห้าเก้าหก เจ็ดจุดห้าเก้า บาทต่อหุ้นจากนั้นนักลงทุนนะคะต้องคำนวณว่าเราจะต้องซื้อหุ้นกี่ตัวก็เอา สี่แสนแปดหมื่น จริงไหมที่เราอยากได้จริงไหมคะหารเงินปันผลที่เราจะได้รับนะหลังหักภาษีค่ะนักลงทุน สี่แสนแปดหมื่น หาร เจ็ดจุดห้าเก้าหก คิดเป็นจำนวนหุ้นเท่าไหร่ก่อนอ่ะหกสามหนึ่งเก้าหนึ่งแต่ว่าปกติแล้วเวลาที่เราซื้อหุ้นน่ะนะถ้ากระดานปกตินะคะเราต้องซื้อเต็มหนึ่งร้อยหุ้นเราจะต้องมีหุ้น SCB แถวแถว หกหมื่นสามพันสองร้อย หุ้นเนาะในกรณีที่ปีนี้นะคะเขาปันผลให้เราครั้งเดียวจริงไหมจากนั้นทำยังไงนะคะคุณก็ไปคูณราคาของ SCB เลยเนาะว่าคุณจะซื้อเท่าไหร่เนาะพรุ่งนี้ไปเคาะซื้อเลยใช่ไหมมันก็จะได้ราคาแถวแถวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทก็จะใช้เงินแถวแถว เจ็ดจุดเก้า ล้านดังนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากเกษียณนะด้วยหุ้น SCB มีเงินสดใช้สักเดือนละ สี่หมื่น บาทไปหาเงินมา เจ็ดจุดเก้า ล้านบาทนะคะแล้วก็เคาะซื้อ SCB ให้ได้ หกหมื่นสามพันสองร้อย หุ้นนะคะก่อนที่ SCB จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี สิบหก เมษายนนะคะคุณก็จะมีเงินสดหลังหักภาษีเนี่ยนะคะใช้อยู่ราวๆเดือนละ สี่หมื่น บาทกระโปรงกระเป๋าที่มีอยู่สร้อยแหวนเงินทองก็ไปขายซะนะไปซื้อหุ้นปันผลซะนะคะถ้าชีวิตอยากสุขสบายนะคะถ้าเป็น SCB เนาะใช้เงินแถวๆ เจ็ดจุดเก้า ล้านบาทนะคะ